ทรวงท่องเที่ยวเขามีแผนจัดตั้งกองทุนเพื่อจะช่วยเหลือบริษัทนำเที่ยวนะคะที่ได้รับผลกระทบในเรื่องนี้นางธนิษฐา เสวตศิลามณีโชติรองปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาบอกว่าหน่วยงานภาครัฐและเอกชนด้านท่องเที่ยวมีแนวคิดจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือบริษัททัวร์ท่องเที่ยวเส้นทางต่างประเทศหรือ outbound เพื่อลดผลกระทบจากภาวะวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นเช่นกรณีภัยพิบัติประเทศญี่ปุ่นทำให้นักท่องเที่ยวของคนไทยเนี่ยนะคะยกเลิกการเดินทางไป 100% เลยนะคะแล้วก็ยังมีแนวคิดที่จะจัดแคมเปญเชิญชวนให้คนไทยเดินทางไปท่องเที่ยวญี่ปุ่นในลักษณะอาสาสมัครด้วยโดยต้องรอให้เหตุการณ์ต่างๆนั้นยุติลงก่อนซึ่งเส้นทางการท่องเที่ยวที่จะนำเสนอต้องเป็นเส้นทางท่องเที่ยวใหม่ที่ปลอดภัยจากสารกัมมันตรังสีโดยจะประสานบริษัททัวร์ให้ศึกษาความปลอดภัยในการเดินทางท่องเที่ยวของคนไทยด้วยจากข้อมูลของสมาคมไทยบริการท่องเที่ยวก็พบว่าขณะนี้นักท่องเที่ยวคนไทยยกเลิกการเดินทางไปญี่ปุ่น 100% ค่ะช่วงวันที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมายกเลิกไป 70% ซึ่งการยกเลิกการเดินทางครั้งนี้ก็ทำให้บริษัททัวร์สูญเสียรายได้ไปกว่า 3,000 ล้านบาทโดยบริษัททัวร์ยินดีคืนเงินแต่ต้องขอเวลาดำเนินการอย่างน้อย 60 วันเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเหตุสุดวิสัยจากภัยธรรมชาติที่ไม่ใช่ความผิดของลูกค้าและบริษัททัวร์ นายธวัชชัยอรัญยิกรองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็บอกนะคะว่านักท่องเที่ยวญี่ปุ่นนี่ถือเป็นตลาดหลักของไทย จึงได้รับผลกระทบอย่างหนักจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ การท่องเที่ยวญี่ปุ่นนะคะเป็นตลาดหลักของไทยก็เลยได้รับผลกระทบอย่างมากขณะเดียวกันนักท่องเที่ยวในไทยก็ยกเลิกเดินทางไปญี่ปุ่นเช่นกันทำให้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยต้องเร่งแคมเปญท่องเที่ยวตลาดในประเทศเพื่อให้นักท่องเที่ยวชาวไทยนั้นหันมาท่องเที่ยวในประเทศมากขึ้นโดยตั้งเป้าสร้างรายได้หมุนเวียนในประเทศสัดส่วนเท่ากับรายได้จากต่างประเทศโดยปัจจุบันรายได้ต่างประเทศอยู่ที่ประมาณ 500,000 ล้านบาทขณะที่เม็ดเงินด้านการท่องเที่ยวในประเทศอยู่ที่กว่า 300,000 ล้านบาทโดยตั้งเป้าปีนี้รายได้จะเพิ่มขึ้น 5-10% ค่ะ
ก็จะมีผลกระทบในเรื่องของที่ว่า ชาวญี่ปุ่นอาจจะเดินทางมาประเทศไทยน้อยลงนะครับว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันร้ายแรงมากอีกทั้งในเรื่องของ นักท่องเที่ยวญี่ปุ่นจะเดินทางมาไทยก็อาจจะลดลงบางส่วนเพราะว่ายังตื่นตระหนกและยังกลัวเรื่องของ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านตัวเองขวัญกำลังใจคงไม่มี แต่ในอีกมุมหนึ่งคนไทยก็คงจะได้เดินทางไปญี่ปุ่นก็ คงจะเดินทางในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนะครับเราก็ต้องเตรียมแผนงานที่จะทำ ประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวไทยเนี่ย ที่ยังมีแผนการเดินทางหรือยกเลิกทัวร์ต่างประเทศเนี่ยให้เดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยให้มากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นเสียงของรองผู้ว่าการด้านการตลาดในประเทศของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะส่วนนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศนางไมรัตน์พีรยานโกเศศนะคะบอกว่าก็ย้ำค่ะบอกว่า นักท่องเที่ยวญี่ปุ่นก็เป็นรายได้หลักของธุรกิจท่องเที่ยวไทยนะคะบอกว่าปีนี้เนี่ยผู้ประกอบการที่เจาะตลาดญี่ปุ่นได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติที่เกิดขึ้นแต่ก็เชื่อว่าญี่ปุ่นก็จะสามารถฟื้นฟูประเทศได้อย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็สนับสนุนที่ททท.เนี่ยจะมีการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศด้วยแต่ก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องยากที่จะดึงนักท่องเที่ยวที่เขาวางแผนไปญี่ปุ่นเนี่ยให้กลับมาเที่ยวในประเทศไทยแทนนะคะไปฟังเสียงของนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศค่ะ
ชาวญี่ปุ่นเองหรือว่าประเทศญี่ปุ่นนะฮะถ้าหากว่าท่านได้ฟื้นฟูนะทางด้านอาคารบ้านเรือนชีวิตนะของคนญี่ปุ่นนะฮะจิตใจทุกอย่างเนี่ยเข้าสู่สภาวะปกติแล้วเนี่ยแล้วคนญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเป็นคนจิตใจเข้มแข็งอยู่แล้วล่ะนะคะมันก็เชื่อว่าเนี่ยหลังจากเหตุการณ์ผ่านพ้นเนี่ยแค่ไม่
ค่ะ
กี่เดือน
เรื่อง
ก็เชื่อว่าประเทศญี่ปุ่นเองค่ะในเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆชีวิตความเป็นอยู่ของชาวญี่ปุ่นค่ะก็จะดีขึ้นคนไทยเองต้องบอกว่าคนไทยเองนะในส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะที่ยังท่องเที่ยวในประเทศก็คือยังท่องเที่ยวอยู่ในประเทศแต่อีกกลุ่มหนึ่งที่มีกำลังซื้อเนี่ยที่ไปท่องเที่ยวในต่างประเทศคือไปญี่ปุ่นอันนั้นเขาก็ยังเป็นเป้าหมายชัดเจนว่าถ้าประเทศญี่ปุ่นไม่ได้ไปไม่ได้เขาก็เบนเข็มค่ะไปประเทศอื่นเพราะงบเนี่ยนะอัตราการใช้จ่ายนี่มันคนละส่วนกันงบประมาณเนี่ยคนละระดับกันค่ะแต่ในส่วนการท่องเที่ยวไทยเนี่ยก็ยังถือว่าเนี่ยยังอยู่ในระดับที่เป็นที่น่าพอใจ
ค่ะก็เรื่องของโครงการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศนะคะล่าสุดททท.เขาก็ร่วมมือกับสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวภายในประเทศการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะก็คือโครงการมหัศจรรย์วันเดียวรถจักรไอน้ำพาเที่ยวใกล้กรุงนะคะเขาก็จะนำรถจักรไอน้ำยุคแรกเลยออกมาวิ่งนำนักท่องเที่ยวไป3จังหวัดใกล้ๆกรุงเทพก็คือพาไปที่จังหวัดอยุธยาปทุมธานีแล้วก็ฉะเชิงเทรานะคะก็จะเป็นการหวนรำลึกกลิ่นอายของความเป็นไทยกลับมาอีกครั้งนะคะซึ่งก็จะสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยหันมาโดยสารรถไฟมากขึ้นด้วยนะคะกิจกรรมนี้จะจัดขึ้นในเทศกาลวันสำคัญต่างๆตลอดทั้งปีอย่างเช่นวันพ่อแห่งชาติวันแม่แห่งชาติแล้วก็วันปิยมหาราชเป็นต้นนะคะ
ค่ะพี่น้องเขาพูดถึงเรื่องของญี่ปุ่นเล่าให้ฟังสั้นๆนะเป็นเกร็ดเล็กๆพอดีว่ามีเพื่อนอยู่ที่ญี่ปุ่นหลายคนนะคะก็ใช้ช่องทางสื่อสารกันทางอินเทอร์เน็ตแต่ว่าหลายวันที่ผ่านมาก็ไม่ได้รับการติดต่อจากเพื่อนก็เป็นห่วงว่าเพื่อนจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็ที่ ASTV นี่ก็รู้จักเพื่อนของแพรด้วยก็เลยถามว่าติด